สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวงานบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดถือว่าเป็นงานมหาทานบารมี ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 16 มีนาคม 2567 ขบวนแห่ก็จะมีทั้งหมด 13 กัน ก็จะเริ่มตั้งแต่กันที่ 1 คือกันทศพร จนไปถึงขบวนที่ 13 คือกันนคร เราก็จะไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
ในกันทศพรกันที่หนึ่งครับ
กันทศพรเป็นกันที่พระอินทร์ประสาทพรแก่พระนางผุสดี
ยาบารมีความพระอินทร์เมืองฟ้าแจงลงมาเมืองไต เมืองไตไก่สวัสดิ์
มาลงไปห้อง ไปห้องเกิดเป็นคนมนุษย์โลกทรงคดีลื่นล้นคนหุ่มแหนบ่ลำบากนี่ละแม่น
รักพื้นที่ร้อยเอ็ดสำนักงานแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดธนาคารกสิกรไทย สาขาร้อยเอ็ดธนาคารไทยพาณิชย์สาขาร้อยเอ็ดครับ
มือบ่ได้นอนเวสสันดรคือน้ำสือตั้งเป็นไทยแก่บุตรอยู่ไปสิเดือดร้อนบ้านเมืองเพิ่นบ่พอใจพอพญาสนชัยเขาว่าไปก็เห็นด้วยถึงเข้าซวยถึงเข้าห้อนพญาเวสสันดร สันดรตัด
จังหวัดร้อยเอ็ด สถานีวิทยุกระจายเสียงจส3สำนักงานอัยการจังหวัดร้อยเอ็ดโรงพยาบาล
พระกันหาซึ่งเป็นพระธิดาจะออกจากพระนครไปอยู่ในป่า
สนีจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด กันวรรณประเวศนะครับ
เข้าป่า ดงดอนดาวตกถึงเขาลำเข็นเด ยังโซเซ
เสียงเรไร ศิลปินมรดกอีสานนะคะ ในเนื้อความเป็นที่พระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรีและลูกเสด็จจากเมือง พระมหากษัตริย์ผู้ครองนครเจตราชก็ได้ทูลเสด็จค่ะกันชูชกเป็นกันที่ 5 แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นกันที่ชูชกได้นางอมิตดามาเป็นภรรยา และหมายจะได้โอรสและธิดาพระเวสสันดรมาเป็นทาสค่ะ อานิสงส์ของผู้บูชากันนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะได้รับ
เป็นอย่างไร แล้วไปห้องนอไปเที่ยวนางหน่อยแทนเงินเฮาบ่ว่าไปน้ำพี่บ่อยลาเป็นเมียอายบ่ละนาง
แล้วก็ชี้ทางสู่อาสมอจตุจะฤาษี ชูชกได้หลอกลวงพรานจตุบุตรอ้างว่าเป็นพระราชสารของเจ้ากรุงสนชัยจึง
หมาบักดำมาแกล้งหมาไม่ ได้แต่เมื่อไร หูบโน ว่าอาย ถึกหมาไล่สิกัดหำเกิดชาติเดียว มาใน ใส่เสือโคง ขาตายล เลวสิย่างถวายให้อีพ่อกิน
ปูลกษัตริย์ตลอดจนได้สดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาของพระองค์แล้ว
เดสองออนลาสิทาเมขึ้นกับคำเมือง ตะเวนร้อนลงลับสิใบขึ้นดอกที่ คอย องค์พระเวทเห็นจังสีหัวใจนั้นหลดเมื่อยลงเทนอ คงไว้พ่อซ้ำนี่นับที่หำดอกฮอนหา บ้านกุมารมี101ตะคาถาที่ว่าไปพันโดยโต
สามัญศึกษาจำกัดโรงเรียนอนุบาลชวิทยาแขวงทางหลวงชนบท101ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ101แล้วก็ศูนย์ เมล็ดพันธุ์ข้าว101ค่ะ ในการมหาราชเป็นการที่เทพเจ้าจำแลงองค์ทำนุบำรุงขวัญสองกุมาร
เจ้าเมืองไหลมาเนียนประเทศไทยเราไหววันผู้ต้นไฟสะบันเอาลานได้ว่าไตขึ้นบัดที่ยังไปปืนสีเลียงแขกโคสนังเสียงมาลึงตึงตังแม่นั่งฟังคำเขาท่านมาได้กินเขาสองมือยันไปแต่เต่าไปจากบ้านได้กินเขาว่าเจือเดียวเขาก็กินมาแข่งเบิดเป็นเพื่อกินมา
อำเภอเกษตรวิสัย แล้วก็อบททุกแห่งในพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐ หน่วยงานสนับสนุนครับส่วนราชการสถานศึกษาวัดพ่อค้าประชาชนในพื้นที่ นะครับสดับรับฟังการขับร้องก่อนลำโดยคุณแม่หมอลำมุกดาเมืองนคร ที่ปรึกษา
อุปโภคแบบมหากษัตริย์ด้วยพระเกียรติยศทำกลางเสวกามาศราชบริพารเป็นเวลา2 เดือนก็เสด็จถึงนครศรีพี ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา101ธนาคารกรุงเทพสาขา101ค่ะ อย่างที่ธนาคารกรุงเทพสาขา101ค่ะ ปีนี้ การที่พระเวสสันดรได้เข้าเมืองในครั้งนี้ค่ะ ในชาติสุดท้ายก่อนจะบรรลุพระโพธิญาณและชาตินี้นับเป็นชาติที่สำคัญยิ่งใหญ่จนถึงกับนั่นก็คือทานบารมีและทานอันสูงสุดที่พระองค์หาพันให้จบในวันเดียว ดังนั้นในจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้เกิดมีประเพณีชุมนุมกันฟังเทศน์มหาชาวร้อยเอ็ด
เกิดในนครกวง
ในครั้งที่ 34 ในปีพุทธศักราช
เวสสันดร เท้าผู้ทำบุญประเสริฐ
2567 ในวันนี้ค่ะ
เมื่อสอนสั่งแล้วมีแก้วแม่นมาทิ้ง ส
สำหรับท่านที่แสดงเป็นพระเวสสันดรและนางมัทรีประทับทรงหลังช้าง
กุมารโคนี้ได้เกิดมา หลวงสมร เหตุที่ไก่นครน้องผาถอยแห่บาน
ท่านรองจักรราชหินซุยและภริยานะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษาค่ะ
เป็นพระท่านนาเข็นสร้างสิมงคลอันแน่นมี โอ้ นครกวงเป็นโฮเซลสาวเมืองปฏิเสธแล้วพอขับไปไกลหนีสองกันหาสาลี วิ่งมาที่กมาพร้อมอนุโมทนาน้อมที่ต้องกันทั้งคู่จึงได้บวชสืบสร้างสินซอยคอยสำลานนาน อาสมบัตินิรทานพระอินทร์แดงแปลงปกสำ โอ้ย โอ้ย นอง นี้พระองค์จอมจงผิดนัง
นายอำเภอศรีสมเด็จครับ
จงผิดนัง โอ้ย
ท่านนายอำเภอโพนทองนะครับ
โอ้โหแม่หญิงนะคะแม่นางหญิงสวยสง่างาม
ลาไพ่กับแม่ พอเป็นอย่างดอกลูกเอ้ยลาไพ่สาลูก
นั่งเดี่ยวมาเลยนะคะ
เหลือวัดนี้กาบอนบันองค์พระเวสศิลาพังแล้ว ที่ได้ไก่เคเลสิห่างดงโดนกวงลาตะกุงฟ้านเต้นก็เล่นเล่นเต้นแต่สาม
จาก ผอ. จากท้องถิ่นจังหวัดพอบุญสวงและภริยา
เจ้า สรรพสัตว์ใหญ่น้อยตนข่อยสิสั่งลาง นกกระลาทัดทาง กระทาเถื่อนที่เคยขันสัตว์กุณีนาดังสนันเลี้ยงเสียงห้องสิได้ล้างห้องประเสใส่แก้วกูปูยาเซินสู่บ้านสถานห้องแห่งโอ้ย
ท่านนายอำเภอเมืองสวง และภริยาค่ะ
นอง ว่าทั้งเหี่ยวและทำหินงำนกงองผู้สลับสับ
สำหรับบรรยากาศในการเที่ยวงานบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดปีนี้นะครับ เราก็จะต้องขอลาไปก่อน เราก็จะมาพบกันในปีต่อไปก็คือปีพ.ศ. 2568 สำหรับปีนี้ก็ต้องสวัสดีครับ